โน้ตเชิญยิ้มวอนขอให้มีปาฏิหาริย์ช่วยน้าค่อมด้วยเทอญ โน้ตเชิญยิ้ม ดาราตลกอาวุโสโพสต์วิงวอนขอให้มีปาฏิหาริย์ช่วยให้น้าค่อมด้วยเทอญ ดารานักร้องแห่ให้กำลังใจตลกชื่อดัง จากกรณีที่ลูกสาวน้าค่อมชวนชื่น โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งอาการล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนว่าพ่ออาการโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ เสี่ยงภาวะหัวใจหยุดเต้นล่าสุดโน้ตเชิญยิ้มตลกอาวุโสได้เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของน้าค่อม โดยได้ระบุว่าขอให้มีปาฏิหาริย์ด้วยเทอญ สาธุ โดยมีคนเข้าไปให้กำลังใจน้าค่อมเป็นจำนวนมาก เช่นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าขอให้พ่อค่อมปลอดภัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด